สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม Soul Land New World วันนี้เราก็จะมาสุ่มกาชาอ่าวงล้อกิจกรรมที่เพิ่งเข้ามาใหม่ของวันนี้เลยนะวันแรกเลยก็วันนี้เราก็จะมาสุ่มกาชาวงล้อกันเนาะเพราะว่ารอบนี้ก็บอกเลยว่าของค่อนข้างดีเนาะเราสามารถเลือกอ่าเศษการ์ดเองได้เนาะแล้วมันมีแบบเศษการ์ดให้เลือกอ่าสี่เศษเลยเนาะมีของแบบปี่ปี่ตงถังเฮ่าอ่าจูจูชิงแล้วก็มู่ไปเนาะให้เราเลือกได้เลยสองชิ้นนะว่าเราอยากอ่าสุ่มการ์ดไหนเนาะก็ค่อนข้างดีนะสำหรับกิจรอบนี้เนาะแล้วก็มีพาหนะอ่ามหาวานรยักษ์นะมาให้สุ่มกันนะใครดวงดีก็แบบโหได้ไปเลยนะตัวนี้ถ้าใครดวงไม่ดีก็คือสุ่มเท่าไหร่ก็ไม่ได้จริงๆนะสำหรับมหาวานรสัตว์ขี่ไอ้ตรงมุมอะเนาะรางวัลใหญ่อะเนาะก็คือโหยากจริงนะใครดวงไม่ดีแต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มกันเนาะว่าไม่รู้ว่าจะดวงดีหรือเปล่าเนาะว่ารอบก่อนพูดหลายๆรอบก็คือเกลือแต่ไม่รู้ว่ารอบนี้จะอ่าดวงดีกับเขาหรือเปล่าเนาะรอบนี้รอบนี้ก็แบบอยากได้การ์ดพวกแบบอ่าถังเฮ่ากับมู่ไปนะไม่รู้ว่าแบบจะได้เศษสักกี่ใบเนาะแต่ก็อยากได้สะสมให้มันแบบเก็บไว้อย่างละห้าอะไรเงี้ยเนาะก็คือตั้งเป้าไว้นะการ์ดถังเฮ่าห้าใบเอ่อมู่ไปห้าใบเนาะสำหรับรอบนี้ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าปะเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าว่ารอบนี้เราจะเค็มหรือว่าเราจะดวงดีปะลุยกันเลยดีกว่า โอเคก็จบกันไปแล้วสำหรับอ่าการสุ่มกาชาวงล้อของเราก็บอกเลยว่าโอ้โหก็แบบ เกลือเนาะไม่ค่อยออกเลยแบบอ่าพวกรางวัลแบบ หกเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยพอ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ได้มา สองสาม ครั้งก็แบบโอ้โหแบบน้อยเกินน่ะบางทีอะเนาะก็คือแบบเราไม่ได้ค่อยได้แบบอ่าไอ้นั่นเลยอะเขาเรียกว่าอะไรอะโทเค็นไอ้นั่นอะ อะไรนะตุ๊กตาโพสักอย่างอะเออไม่ได้ตรงไอ้ที่มันแบบอ่าสองร้อยเลยก็คือโอ้โหได้น้อยมากเลยอะเราเปิดไปก็โหค่อนข้างเยอะนะแต่ก็แบบโอ้โห เกลือจัดเลยอะรอบเนี้ยก็คือแบบ เค็มปึ๊ดอะบอกให้นะแต่ก็ไม่เป็นไรแล้วกันเดี๋ยวเราอ่าคลิปหน้าเรามาเปิดกันใหม่เนาะสักแบบ สองสามหมื่นเพชรเดี๋ยวเราก็มาเจอกันใหม่นะสำหรับอ่ากิจนี้นะเจอกันยาวๆเลยผมตั้งเป้าไว้จะเอาเป็นแบบเอ่อการ์ดมู่ไป๋ห้าใบการ์ดถังเฮ่าห้าใบเนาะให้เก็บให้มันครบก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเนาะก่อนกิจหมดก็เดี๋ยวเรามาเจอกันต่อแน่นอนกิจนี้นะ ต่อให้ก่อนรอบนี้เข็มบึ้ดเลยแต่รอบหน้าเดี๋ยวเรามาแก้ตัวแก้มือกันใหม่นะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ก็เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆที่มาสุ่มกาชาให้ดูเฉยแบบหมุน rate ให้ดูเนาะหมุนกาชาแบบ rate วงล้อว่ามันเป็นยังไงเนาะเปิดไปเท่าไหร่แบบโอ้โหได้อะไรบ้างก็ประมาณนี้เลยเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย